นี่คือ JK Review Channel ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเดินทางจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมการรีวิวอย่างละเอียดและข้อมูลเชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับการเปิดตัวครั้งสำคัญของวงการขนส่งทางราง นั่นคือ 2026 Express Train รถไฟด่วนรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความเร็ว ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในระดับสูงสุดพร้อมทั้งการยกระดับประสบการณ์การเดินทางของผู้โดยสารให้เหนือกว่าที่เคย 2026 Express Train ถูกสร้างขึ้นจากแนวคิดการเดินทางที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ใช้เวลาน้อยลงอย่างชัดเจน เส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปยังเมืองสำคัญในภาคต่างๆ สามารถย่นเวลาได้กว่าครึ่งเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถไฟทั่วไป นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่จะช่วยให้ผู้คนสามารถใช้เวลาที่เหลือไปกับการทำงาน พักผ่อนหรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้มากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของขบวนรถเน้นความโฉบเฉี่ยวและลู่ลม ด้วยโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ลดแรงต้านลมอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้วิ่งได้รวดเร็วขึ้นและประหยัดพลังงานมากขึ้น โครงสร้างทำจากวัสดุผสมพิเศษ เช่นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาและคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรง ทนทานต่อการสึกหรอและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาในระยะยาว ภายในขบวนรถถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อมอบความสะดวกสบายสูงสุดแก่ผู้โดยสาร เบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงพร้อมฟังก์ชันปรับเอนได้ รองรับสรีระและมีพื้นที่วางขากว้างขวางหน้าต่างขนาดใหญ่ให้ทัศนียภาพที่ชัดเจนระหว่างการเดินทาง ระบบปรับอากาศควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ ทำให้บรรยากาศภายในขบวนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง 2026 Express Train ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่เงียบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เสริมด้วยระบบเบรกแบบ Regenerative Braking ที่สามารถนำพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและสนับสนุนการเดินทางที่ยั่งยืน นอกจากนี้เส้นทางรางและโครงสร้างพื้นฐานยังถูกออกแบบให้รองรับความเร็วสูงสุดด้วยความมั่นคงและปลอดภัย ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นสำคัญ ขบวนรถติดตั้งระบบควบคุมการวิ่งอัตโนมัติขั้นสูงที่สามารถตรวจสอบสถานการณ์แบบเรียลไทม์และตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้ทันที เซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติทั้งภายในและภายนอก รวมถึงระบบสื่อสารความเร็วสูงระหว่างขบวนรถกับศูนย์ควบคุม ทำให้สามารถป้องกันและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในยังมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่ เช่น Wi-Fi ความเร็วสูงฟรีตลอดการเดินทางหน้าจอความบันเทิงส่วนตัวที่รองรับภาพยนตร์ เพลงและข้อมูลการเดินทางบริการอาหารและเครื่องดื่มคุณภาพพรีเมียมที่คัดสรรทั้งเมนูท้องถิ่นและนานาชาติ ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่เพลิดเพลิน ขบวนรถถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือครอบครัวที่มีเด็กเล็กด้วยทางลาดลิฟต์ห้องน้ำสำหรับผู้ใช้วีลแชร์และพื้นที่นั่งพิเศษ ระบบจัดเก็บสัมภาระก็ถูกออกแบบให้ปลอดภัยและใช้งานสะดวก ทั้งสำหรับกระเป๋าขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ในด้านเศรษฐกิจ 2026 Express Train จะช่วยกระตุ้นการเชื่อมต่อระหว่างเมืองใหญ่และเมืองรอง ทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ การค้าขายการลงทุนและการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความรวดเร็วและตรงเวลาจะช่วยสนับสนุนการดำเนินธุรกิจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดปัญหาการจราจรบนถนนและมลพิษจากยานพาหนะที่ใช้น้ำมัน เมื่อได้สัมผัสการเดินทางด้วย 2026 Express Train คุณจะรับรู้ถึงความนุ่มนวลและเงียบสงบแม้ในความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนที่ทันสมัยทำให้ไม่มีแรงสั่นสะเทือนรบกวน การอ่านหนังสือทำงานหรือพักผ่อนระหว่างการเดินทาง จึงเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างสบาย ระบบควบคุมแสงสว่างแบบอัจฉริยะปรับตามสภาพแวดล้อมเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายยิ่งขึ้น โครงการนี้ยังให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด โดยใช้ไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสร้างภาพลักษณ์การเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในระยะแรกกของค์การให้บริการเส้นทางหลักจะครอบคลุมการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังภูมิภาคสำคัญต่างๆ โดยมีจุดจอดในเมืองใหญ่เพื่อรองรับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยว อนาคตมีแผนขยายเส้นทางเพื่อครอบคลุมทั่วประเทศและอาจเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน 2026 Express Train ไม่เพียงเป็นยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความมุ่งมั่นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง โครงการนี้จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการเดินทางในไทยและแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีของเรา อย่าลืมกดติดตาม JK Review เพื่อรับชมการรีวิวสุดพิเศษข่าวสารอัปเดตและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากทั่วโลก เพราะเราจะพาคุณไปค้นหาความจริงและรายละเอียดที่คุณอยากรู้ทุกมุม